นะโอเคปะ
หนึ่งสามไป
ไป
ฮึบเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยแม่งไม่ได้ว่ะโดดย้อนไม่ได้ว่ะเชี่ย เชี่ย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 
อัจฉริยะ
เอาไว้เอาไว้
ค่อยๆไหลมา
อัจฉริยะไอ้เหี้ย
แต่มานี่
เฮ้ยเอาเอาพี่โดดเลยเหรอ
ฮะ ขึ้นขึ้นขึ้นทุกแกขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย พี่มุด เราเราไม่คุยกันก่อนวะเราเราไม่คุยกันก่อนวะ
มันคือ มันคืออันไหนวะเราต้องไปไงนี่ไงถึงแล้วถึง
พี่นี่โหดเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ถึงแล้ว
ถึงถึงแล้ว
ดึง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 
รอดได้ไง
โอ้เลยครับผมเราก็มากับเกม Chained Together นะครับผมเป็นเกมที่เราต้องสามัคคีกันเดี๋ยวจะมีน้องๆผมอีกสองคนมาเล่นด้วยกันโดยดีว่าเราจะอยู่ที่นรกเราจะต้องขึ้นไป ที่พื้นดินแล้วก็ไต่ขึ้นไปบนสวรรค์ทีมเวิร์คพวกผมมาบอกเลยว่าเป็นหนึ่ง เฮ้ยสามคน
โอ้ โคตรแจ็คกี้เลย
เฮ้ยใครอยู่ตรงกลางวะไอ้นี่ดีกว่า
ผมผมผม
โอเคไป let's go let's go เออลื่นว่ะ
เออใช่พี่ปิดแล้วโคตรลื่นเลย
ไป let's go let's go วิ่ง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 
โอ้ย
เอาต้องขึ้นไปบนสวรรค์ให้ได้นะเนี่ย
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย อีหลบอ้าวแม่งอยู่นู่นเลย
มันหลบหินหลบหิน
เลยหินอยู่โคตรไกล
ทำไมพวกแกวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ยไอ้ไอ้พวกหนุ่ม
ดึงไหม
เออกด E ดึง E E อ่ะโอ้อ่ะทำไมดึงไม่ได้วะ
อ่าโอเค ดึงได้ดึงได้ดึงได้
เออ
ขอดูข้างบนหน่อยสิ
เขาบอกว่าสวยนะ
โอ้
เห็นกระตูดเนี่ย
ว้าว
โอ้ ว่าเกมแบบง่ายๆเนาะพี่เนาะ
let's go ง่ายง่ายชิว
ไม่มีตกหรอก
ไม่มีทางหรอกไปพร้อมรถตก
มามามา วะ ไป สามสองหนึ่ง เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะนี่ชิวอยู่ชิวอยู่
เฮ้ย เฮ้ย ไปเรามันชิวแล้วพวกเรา
ถ้าใครล่วงนะ
ไอเราสามัคคีดิพวกเราอะทีมเวิร์คคือหนึ่งดักคอนเนสเรายังผ่านมาแล้วเลยเลย
ถ้าใครล่วงนะ <laughs>
อุ้ยแหลกโอ้โหเหี้ยแหลกเลย
จะมี frame rate ตกนิดนึงนะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้คืออะไร
ฉันนะฉันนะผมผม
ตามโซ่ไปตามโซ่ไปตามโซ่ไป
เฮ้ยมันบทอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไปไป แล้วมันลอยตามเราแล้วนะ
เออมันรอตามเราด้วยนะ
หน้าตาโคตร น่าเกลียดเลย
เอ้ยว่าน้องหน้าตาน้องนุ่มนิ่มนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่เมาส์เมาส์หันไม่ทัน
<laughs> ดุมนิ้ม
ทำไมไอ้คนนี้มันเดินช้าไปวะ
เฮ้ย เออไอ้ชักกี้อะพี่
นัตการนัตการตะกี้
เอ้าแล้ว แล้วไม่แล้วไม่กดชิปอ่ะ
อะไร
อุ้ยตกตก
เฮ้ย
ฮะเปิดชิป
ตกตก
ค่ะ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 
แล้วพี่ไม่กดชิปมันจะได้วิ่งไว
อันตรงนี้เรากระโดดข้ามไหมหรือว่าไง
โดดข้ามไปเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนึ่ง สองสาม
ซ่อมอึ๊บโอเค
ห้ามโดนสีเหลืองนะบอกเลย
มันเหลืองอะพี่
แป๊บนึงนะพี่ขอขอปรับภาพอีกนิดนึงเลย
ผมด้วย โอเคโอเค
อะไรนะ ฮึบ
ขอปรับภาพอีกนิดนึงเลยฟังพี่
ได้ได้ได้ ได้ครับครับ
ปรับปรับปรับ
ตอนนี้มี
ผมว่าผม
เฮ้ย
คนปรับภาพนะครับเนี่ย
ปรับโลให้หมดเลยนะ อ๋อนึกว่ามันจะเห็น
ถ้าผมดึงอะพี่ อุ้ย
พี่
แม่งแม่งดึงได้จริงอะ
ไปไปเอาไป
ไม่ทำไมใช้กด
ไปไป
เอาเอา
E กดดึงไม่ได้อ๋ออ๋อก็
ปึ๊บ
E E อีกครั้งอ่ะ
ปึ๊บ
ฮึบ
โอเค
ฮึบ
โอเคเฮ้ย
อู้เกือบเกือบ
ระวัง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 
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวหวัดเดี๋ยวกันหน่อยหวัดเดี๋ยวกันหน่อย
ปีนเขาเป็น Uncharted เลยนะบอกเลย
เฮ้ย
Uncharted เออ
ขึ้นยังไงอ่ะอ๋อ กดค้างเนาะ
เรียกว่าเจ๋งอ่ะ ได้อยู่นะ
Uncharted เออใช่ใช่ใช่เหมือน
งาน Uncharted เลยอ่ะ โดด
พอไหมอันนี้ พอไหมวิ่งโดดเลยนะ
พร้อม ทีเดียวเลยนะตุ้มๆเลยนะ
ปึ๊บ
ตึ้ง
เอ้ยลบ อะชืบ
ตึ้งต่อเลย
อะชืบอะชืบ
ยายโด
โอเค
ทีมเวิร์คของพวกเราอ่ะมันสุดติ่งกระดิ่งแมว
มามามา มาแล้ววะ
ฮึบตบ
save ก่อนหรือเปล่า save ก่อนหรือเปล่า
อันติพี โอ
อ๋อมั้นมันเคสเป็นจุดๆให้เราอ่ะ
เอามันต้องไปตรงไหนอ่ะ
ต้องขึ้นไปตรงนู้น
ก็ต้องหินนั่นแหละ
แต่มันโดดไม่ถึง
เราลองวิ่งแบบว่า speedrun ของเราไหม
เออ
เอาแล้วปึ๊บ อ๋อมันวิ่งก็ไม่ตกนี่หว่าตัวเราเพื่อนปึ๊บ
มันวิ่ง ไม่พี่แต่มันหวาดเสียวไง <laughs>
ทำนะ
ขวาเอ้ยเออ
ตรง
ตรงตรงไปแล้วขวา โอเค โอ้ยคนคนเล่นยังเสียวเลยตอนนี้
เสียเลย
เอ๊ะ โอ้ยเกือบ
อันนี้ไม่เริ่มแต่หนึ่ง
เออเออ
ใจเย็นนะทุกคน
เออ
อันนี้แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
อันนี้เราต้องมายืนแบบว่าเอ้ยเราต้องโดดไปปิ่มปิ่มไหม ปิ่มปิ่มมันอะ
ใช่พี่
เราต้องโดดพร้อมๆกันอะปิ่มปิ่มอ่ะหนึ่งสองสามไปพร้อมกัน โดดเดินหน้าถอยหลังโอเคอ๋อ
นี่ไงถึง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ดูเลย
เรา
เรา
โอ้
หาอะไรครับ
ต้องโดดโดดแล้วต้องวิ่งวิ่งไปตรงกูให้ได้นะ
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันก่อน
เราเราจังหวะ จังหวะเอาไงดีอะ
แท่นไหนดี
จังหวะไหน
แท่นไหนดี
เออ
หันหน้าไหมหันหน้าไหมโอเคสาม
สามสองหนึ่งไปตอนวิ่ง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 
สอง ไป วิ่ง วิ่งโอเคโอเคเสร็จได้ไหมพี่โอเค
เออ เออฮะอ๋อยังไม่ถึง checkpoint มัน
ได้อยู่ได้อยู่
ไปปีนปีน พวกเราเนี่ยสาย สายสับหืม แล้วขึ้นมาสูงเลยนะเนี่ยประมาณสักกี่ฟิตวะเนี่ย เฮ้ย
สองร้อยเมตรแล้วพี่
เห็นข้างหน้าไหม เห็นข้างหน้าไหม
ฮะ อุ้ย
ข้างหน้ามันมีแดบทิพด้วย
โอ้ อนาคตเราอะ
ช้าๆนะช้าๆนะ
เรา เราตัว เราตัว ตัวเรารวมกัน
เราก่อนเราก่อนเราก่อนแล้ว เราก่อนนะ
ขึ้น ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้น
ไปไปแล้ว
อ๋อไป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 
หยุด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 
กระดา
โอ้โอ้
โอ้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 
ดี
โอ้
ไม่ตกใจไม่ตกใจ
โอ้ยยังได้อยู่ อุ้ย โอ้
ต้อง ต้อง ต้องเอาแบบ
ยังยังไม่ปิ่มโอเคปิ่มยังปิ่มปิ่มยัง
เอามา
ยังนะยังนะ
ไปเลยพี่ไปเลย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 เฮ้ยพี่ชิบหาย
ไม่ทัน
โอ้ยไอ้ฟัก
มันไม่ทันมันไปไม่
อมตะขาว ไม่เมื่อกี้ พี่มุดหยุดทำไมเมื่อกี้ คนคนกำลังร้อนเลย
ไม่ทัน มันไปไม่ทันจริงๆเอานะรอมันแทงก่อนรอมันแทงก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนอันไหนคือปิ่มวะ
ไปเฮ้ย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 พอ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 
ไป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  เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวนะปิ่มก่อนปิ่มก่อนปิ่มก่อน
อันไหนเปลี่ยนแล้วมึงนะ ไปเฮ้ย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 โอ้เหมือนทหารผ่านศึกเลยเหี้ย
ไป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  โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ หวาดเสียวอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่นอนใครวะเนี่ย คนไม่มีแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันเหมือนไม้ตะปูอ่ะ
นะ เหมือน
ไม้จะผุ
ตอนนี้เรา
เออ
เหมือนเหมือนปีนต้นงิ้วอยู่เลย
นี่อะไรอ่ะอือหือ
เอาไงดีวะ
ถ้ามันมาถึงนี่
แล้วไม่
รอบ รอบหน้านะ เอาแล้วเปล่า
เออเราเราได้เอาอะไรนะหนึ่งสองสามเอา
อุ้ย
โดดอีกหนึ่ง
อุ้ย
ไป
อุ้ย โอ้ นึกว่าตัวมันจะไหลแล้วโอ้
อุ้ย อุ้ยไปหนึ่งสองสาม
โอเค ไปตาม ไป
นี่อะไรอ่ะมันต้องเลื่อนได้แน่
เอาเปล่า
เออว่ะ
แล้วตึกโดดเลยนะสองทีนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองทีเลย อ้าว คิวไม่ไหว
อ๋อมันไม่มันไม่คิด
ไปเรื่อยนี่มันหลอกเรา
มันมันเออ เหี้ยนั่นโดนเกลียนว่ะ
อันนี้ไปทางไหนอ่ะด้านด้านด้านนู้นเหรอ
โอเค ทางขวาเลยปะ ตรงนะ
ด้านด้านนู้นแหละ
ด้านขวาพี่อ่า
ใช่น่าจะด้านขวาอ๋อรอยนั่น
โอ้ เดี๋ยว นี่เราต้องโดด
อืมเราต้องโดดอะ
โดดข้าม ไม้แล้วนะ
โดดข้ามไม้นะโดดข้ามไม้นะเฮ้อ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้อ
ปึ๊บ
เฮ้อ
โดดมาโอเคโอเคโอเค
ทำไมพวกมึงเก่งจังวะ
ได้อยู่ได้อยู่ พี่มัน save ได้ไหมผมผมว่าเริ่มบาดเจ็บแล้วนะโอ้เฮียกล่องคนเล็กเลย
หนึ่งสองสามไป อู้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 
โอ้โอ้
เชือกแม่งดึง
โอเค
หนึ่งสองเอ้า
แม่ง
สองสาม
เอออู้
อ
มันยืนผิดช่อง
ไป
ืม
นั้น
ๆๆต่อ ต่อหนึ่งสองสาม
อ่าได้ไปได้นะหนึ่งสองเอา
ไป
อืมอันนี้ขึ้นไหนอ่ะ นี่เหรอเอ้ยสะพานนี่
บ้านเหรอ
ใช่ปะ
ฮะ ไหนพี่
สะพานนี่
อ๋อบันไดพี่
เออบันได
สะพานสะพาน
<laughs> มันคือบันได
สะพาน สะพาน
เฮ้ย แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไม่น่ามีอะเดี๋ยวนะนี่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 พี่
เหี้ยเซนเซอร์อ๋อ
โอ้โห
โอ้
แต่ต้องวิ่งแล้วโดดนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าพี่โอเค
พอยัง ไป
ไปเลยปะ
ไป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 
โดดฮึบฮึบวิ่งวิ่งวิ่ง
รถ โอเค
โอเค
ไปกันอยู่
เชียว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 
นี่คือ อันนี้อุ้ย
แทมโพลีนเหรอแทมโพลีนพี่
ต้องโดด ฮาวาฮาบุรีอีกแล้วเหรอ
ปึ๊บ
โดดตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะพร้อมไหม
โอเค
โอเคพร้อมพี่
หนึ่งสองสามไป ปึ๊บ
ไม่ถึงบอกว่า
อีก ตึง
ถึงอู้อู้
ฉันเกาะแล้วฉันเกาะแล้วฉันถึงอยู่
โอ้ยพี่พี่ลงไป
ไอ้ โอเคได้อยู่
โอ้
ดี
เอา
ยได้
เสียตรงนี้
ไปเอาไป
อยู่ได้อยู่
หนึ่งต่อไป
เอาไอ้เหี้ย แม่งไปเลย
ต้องโดดไงวะต้องโดดทีละขั้นเหรอ
ปิดนะปิดนะปิดนะปั๊บ
ทีละขั้นมันไม่ได้มันเราไม่เป๊ะอะเดี๋ยเอาไงดี
นั่นน่ะสิ
เหมือนเดิมเหรอ ถ้าขึ้นสอง
น่าจะต้อง
เราเรา
คนได้ก็คือโอเคอะ
มาเดินก่อนนะ
เราเราเล็งได้พี่เราเล็งได้
อ่ะเล็งเล็ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นใช่
เล็งเหรอ
เอาไป
โอเค
เอานะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อม
หนึ่งสองไป
เล็งลงลงทุกคนต้องลงปึ๊บขึ้นเข้าไปนี่เลยเออ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย
สวย
ถึงสองคนโอเค ดึงถ
ดีอยู่ในสองคน
ึงสองคนโอเค
อ้าว
ผมแม่ง
ตีไม่ได้
เฮ้ย นี่เดี๋ยวฉันเอง
ไปทางไหน
อันนี้คืออะไรพี่ โอ้ย
แกเราดึงนะ
ดึงกันมา เดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าวไอ้สัตว์มันไปแล้ว
อ๋อมันมันต้องกระโดดไปข้างหน้าปะใช่ไหม
ต้องโดดจับเหรอ
อย่าบอกนะว่า ต้องโดดคล้องหรือเปล่าต้องโดดคล้องหรือเปล่า
ใช่ใช่น่าจะ
เราไป เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคแกรอแก
อันนี้คือไงอะ
แกรอดึงฉันดึงแกขึ้นมาไง
โอเค
เดี๋ยวฉันปลดเบรกบาร์เมื่อไหร่คือตายไปแล้วนะ
อ๋อ
<laughs>
มันต้องลงไปไหนอ่ะ
มันบินไปไหนเนี่ย อ้าว อะไรอ่ะจะบอกนะกูต้องปล่อยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่อ๋อนี่ไงนี่ไง
เอ้ยอันนี้นี่นี่นี่
อ๋อเกือบแล้ว
เราไปตรงกลาง โอ้ ถ้าพี่โอ้โห ถ้าพี่ปล่อยนี่ผมร้องไห้ละ
อืม
ปล่อยเลยไหมพี่
ลงเอ้าทุกคนเออ
โอ โอเค
เฮ้ยขี่รถเองใครจะขี่
เอาว่ะ
ไม่ขี่ขี่เลยขี่เลย
ใคร save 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 save
มัน save เองอัตโนมัติอะเรียบร้อยแล้ว
โอเคพี่ ใครขี่
ผมไม่มีใบขับขี่พี่พี่ขี่เลย
มีไง
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวกูเหรอ
พี่มดคนเดียวคนเดิมขี่
มันไม่มีใครอยากลองขี่เหรอ
ผมไว้ใจพี่ พี่ขี่เลยพี่พี่ขี่เลย พี่อย่าขับเพลินนะพี่
อืม
นี่ไงพี่สอบใบขับขี่อะเนี่ย
อืมมาขี่ฉันนะเพิ่งทำเมาส์
<laughs> อุ้ยอุ้ยพี่พี่มุดพี่พี่ไหนไหนว่าพี่ไปสอบใบขับขี่มาแล้ว อืม
ไม่ถิง
เชื่อได้ไหมเนี่ย เชื่อได้ไหมเนี่ย
ได้เด็ดได้เลย
สอบไป สอบใบขับขี่มาเนี่ย
ดู ตามเสียงฉันน่ะที่หนึ่ง
โอ้ย ที่หนึ่งยังชนกล้องอยู่เลย โอ้ยพี่
เฮ้ย
โอ้ยเสียวเลยเสียวเลยเสียวเลย
แกขี่บ้างไม่เอาละไม่ขี่แล้ว
เฮ้ย มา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  หลุดไล่นี่ ไอ้เหี้ยเราตรงเดิมเลย
โอ้ยเขาเซียนเอาถึงก็ได้เลยอ่ะ ดูดูความเซียนของช็อป
แหมอ๋อกด กดย้ำย้ำนี่ไงดูความเสียวโอ้ยอุ้ยอุ้ย
มาดิ
เอาเอาเอาแล้วเราได้ไงแล้วเราได้ไง
แล้วไงต่อ
จังหวะนี้ขับขับไปกลับรถก่อนไหม
ถอยหลังไว้
แล้วขับถอยหลังแม่งเลย โอ้ยเขาเขาแบบ เข้มจัดอะ
เขาเขาไม่พูดไม่คุยเลยเขา
ไม่คุยกับใครเลยอะเออนี่โอ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
โอ้ยเขาผ่านแล้วด้วยอ่ะ
เอาแล้ววะ
สุดยอดครับ
เชี่ย
โอ้พี่ผม
เชี่ย
นักขับรถไฟเอ็ม
มามา
นี่คืออะไรอ่ะ
อ่าทำไง
โดดเกาะ อ๋อมันเลี้ยวด้วย
โอ้แล้วมันหมุนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอารอบหน้าได้ไหมเอารอบหน้าเอา
เฮีย
รอบหน้ารอบหน้านะ
ดูไม่อะไรดูไม่อะไร
เอาเอาให้มันมาใกล้ๆโอ้โหเหี้ยงั้นต้องโดนหลายทีละ
โอ้แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงเนี่ย อุ้ยเกือบนะ
ไป รอนะ โดดกลับหลัง
โดดโดดกำลังเออ
กระโดดธรรมดาได้พี่กระโดดธรรมดาได้กระโดดธรรมดาได้
โดด อ๋อโดดธรรมดา ฮึบ
โดดโดด
ฮึบ
โดด
เฮ้ย
โดดโอเคโดดข้ามเลย
โดดเลยเลย
โดดข้ามเลยโดดข้ามเลย
เข้ามาเข้ามา
โดดข้ามเลยโอ้ย
กูมากูมากูมากูรอด
อันนี้
เฮ้ยเกือบตื่น
ตรงนี้อะไรอ่ะ
อ๋อต้องปีนขึ้นไป
อ๋อเอาไปเอาไปเอาไป
เราขึ้นปกติไหมไอ ที่แท่นยาวๆอ่ะ เราแท่นยาวๆมาแล้วโดดขึ้นไปทีแท่นเลยมันได้มีจุดยืน
โอเคพี่มา
เอ้าไอ้เหี้ยกูมา
แล้วก็ดึงดึง
ดึงดึงดึง
ดึงเพื่อนทีนิดหน่อย
ดึงโอ้ยเมียร่วงคู่เลย
เป็นนะ
โอเค
โอเค
เราระวังนะ
โอเค
สาม นอนมา
รถ
ฮึบ เออ
เอ้ยมันกระโดดไม่ได้เว้ย
ดึง ดึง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 
ต้องกระโดด ดับเบิลยู เหรอ
มันดึงไม่ได้มะ
เออ มันต้องกระโดด W
โอเค
เออ พร้อมไหมพร้อมไหม
ยังไม่ออกจากนรกเลยนะพร้อม
เอาละ
ไป
ฮึบ
เฮ้ยอันนี้ไม่ถึงวะ
บินบินขึ้นมา
โอเค ดึง
โอเค
ดึง
ฉันน่ะดึงแกได้แต่ว่าแกต้องดึงนู่น รอรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
ได้พี่ เฮ้ยอันนี้มันเริ่มสูงแล้วปะเนี่ย
สูงเลย
เนี่ยเราขึ้นอันนี้เลยดิ
เออได้วะ เออ ได้นี่
ก็ได้เลยวะ <laughs> หรือหรือมันต้องกดชิปชิปแล้วโดดวะล่ะ
พร้อมไหม
โอเค
อันนี้อันนี้ไปไหน
สาม สองหนึ่งสองหนึ่งไป
ปุ๊บ
โอเค
โอเคโอเค
โอ้โห
เฟฟเฟฟ
หนึ่งสองสามไป
โดดเลยโดดเลยโดดเลย ไป
เลย ฮึบ
ไป
ฮึบ
ไป
ฮึบ
ไป
ฮึบ
อีกหนึ่งโอเค
โอเค หนึ่งสามฮึบ
ไปไปไป
เฮือ
โดด
ยาวเลยนะยาวเลยนะ
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ยาวเลยนะ ยาวเลยนะฮึ ฮึ ฮึ
ปึ๊บ อันนี้ชิวมาก
ฮึบเอ้ย
นี่โอ้ย
ได้เหมือนกันเนี่ยนะพวกเราอ่ะเฮ้ยช้าๆไอ้
ปิดดับเบิล
อันนั้นหยุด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 
ดูเหลี่ยมก่อนอ๋อโดดขึ้นนี่โดดขึ้นนี่
ดูก่อน อ๋อโอเค
หนึ่งบนหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามไป
ฮึบเออ เฮ้ยเหมือนมีเพลงด้วยอ่ะ เอาไงเดี๋ยวไปเด้อ
อ๋อเราอันนี้ก็วิ่งตรงเลย วิ่งยาวละ อันหน้านะอันนี้นะอันนี้นะโอเคปะ
หนึ่งสามไป
ไป
ฮึบเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยแม่งไม่ได้ว่ะโดดยาวไม่ได้ว่ะเชี่ย เชี่ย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 
อัจฉริยะ
เอาไว้เอาไว้
ค่อยๆไหลมา
อัจฉริยะ
แต่ไม่นี่
เฮ้ยเอาเอาพี่โดดเลยเหรอ
ฮะ ขึ้นขึ้นขึ้นทุกแกขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อน
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย พี่มุด เราเราไม่คุยกันก่อนวะเราเราไม่คุยกันก่อนวะ
มันคือ มันคืออันไหนวะเราต้องไปไงนี่ไงถึงแล้ว
พี่นี่โดดเกิน
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงถึงแล้ว
ดึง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 
รอดได้ไงวะ
รอบ
ไอ้เหี้ยพี่วุฒิแม่งไปไม่รอเลย
ไม่ใช่
ไม่บอกด้วยเงี้ย
เราไม่ตกได้ไงเอาก่อนเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะปุ่มเหรอ
เฮ้ยนี่
อย่าบอกนะว่ามันจับเวลาแล้วปะ
ด่วนดิ
เดี๋ยวนะดูกันดูกัน
เดี๋ยวเอา
อ๋อโอเค
อ๋อ
ไป
อ่ะไปวิ่งเลยวิ่งเลย
ฮึบ อย่าอย่ากดแบบว่าโดดแบบว่า ให้มันโดดแบบนี้ได้ไหม อย่าจับอะเร็วเร็วทุกคนเร็ว
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว เรา
เฮ้ยเร็วดิเร็วดิ โดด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  โอ้โหโอ้
โอ้ โอ้
โหโอ้โหโอ้โห
กูตอบคนอื่นเดี๋ยวกูจับชุกชุกบันไดเลยเหี้ย
โอ้โห
หนึ่งสองสามไป
ต้องไป โดดยาว
ไป
โดดโดดยาว
แปลก
ไป
โอเค
เนี่ยแหละ
ขึ้นลิฟต์
รีบสิครับอุ้ยเราโดดมาสูงมากเลยนะ
อือ
แล้วมันยังมีส่งมันอยู่
ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย
อ่ามันมันแน่ save แล้วปะ
ไหนมีขนมด้วยเหรอ
โอ้
โอเค
โอ้ โอ้
โห นี่สาแล้วเนี่ย
โอ้โอ้
วิ่งมาวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งหนีรออะไรอ่ะ
ใต้น้ำนี่มันยังไงเนี่ย
เฮ้ยใต้น้ำเจโจ้ นี่มัน
เชี่ย
ยิ่งกว่าหน่วยสว่านอีกเอ้ยทำทุกอย่าง
นั่นสิ อืมไอ้เหี้ย
มาแล
นรก้ไม่มีน้ำด้วยวะเนี่ย
ว มันคงไม่มีผีอ่ะต้องมีลาวาในนรกอ่ะ
ไอ้พี่ ลาวากัน
อืม ที่ไหนวะเนี่ยอะไร
อะไรวะเนี่ย งงเลย
เฮ้ยมันมีเหยียบปุ่มด้วยอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
ลองเหยียบมีปุ่มสองฝั่งอ่ะ
ลองก่อนลองก่อน
ปุ่มสองฝั่งเหรอโอเค
ลองโดดโดดไปเหยียบอีกฝั่งหนึ่งไหม
เดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางให้ เออ
เป็นไงเหยียบสองฝั่งแล้วเป็นแล้วเป็นไง
ว่าไงอ่ะ
แล้วไงต่อ
อ๋อมีมันมีอีก
อ๋อต้องกดทุกปุ่มมันนะ
อ๋อ
ไป
รถ
โดด
ล่วงเลย
ปิดปุ่มแล้วไงต่อเอาตู้ไปแล้วไปที่ไปที่ไป
อันนี้เอาตัวไป
เอาอะไรไป
เดี๋ยวมันปิดวนปิดทาง Uncharted อีกแล้ว Uncharted อีกแล้วทุกคน
อุ้ย
Uncharted
โดด
โอ้โหเหี้ย
โอ้ย
พวกแกทำไมไม่ต่อไว้ โอเคเอาไหมพร้อมไหม
โอเคไม่ไกล
โอเคอ๋อ
หนึ่งสองสาม
ลองไหม ไป เดี๋ยวนะดูก่อนโอเค
ช้านะช้านะช้านะเราที่ก่อนเราที่ก่อนเราที่ก่อน
ปิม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 
โอเคไป
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป
ไม่ใช่นี้
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
ไม่ใช่นี้
ไอ้เหี้ย
ไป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 
เราเราเราเน้นชัวร์พี่ เราเน้นชัวร์กัน โอเคโอเค
เราเราต้องฟิวชั่นกันพี่รอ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  เอาอย่างเอาที่ไหน
เฮ้ยขาใครออกอ่ะขาใครออกอ่ะโดนแล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ดันเตอร์
หายนะ
<laughs> ผมนึกว่ามันไม่โดน
เอาใหม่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 
ผมก็โดนโดน
ไป let's go
รอบหน้านะพี่รอบรอบหน้านะ โอเค
กูยี่แม่งทับกันยิ่งกับแมงมุม นี่ว่าสไปเดอร์แมน รอบหน้าเอ้ยนายรักขา โอเคไหม
<laughs> โดนเลย โอเค
วิ่งเลย
อุ้ยมีใบพัดนะมีใบพัดนะ
ลองมา
รออะไรล่ะ
เฮ้ยโอ้ยดีนะดีดีนะผมเอาแล้วไปคน โอ้
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยโคตร Amazing อะเมื่อกี้
เอา
ใส่ใบพัดไอ้สัส
เออช้าช้าช้า
ไป
จะจะเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ก่อนยิง
ไอ้เหี้ยกูไต่ใบพัด
ไปเลยก็
ไปเลยไปเลยไปเลย
เลเซอร์ว่ะ
โดนนะโดนนะเฮ้ย
หนึ่งสองสามไปปึ๊บ
โอเค
เชอโดนแล้ว โดด
ฟุบ
ปึ๊บสั่นอย่าง
โอ้โห
พ่อมึงตายเหี้ย
มันต้องหุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่อันนี้ ไป เฮ้ยมุดเทพ มุดเทพมากัน มุดเทพมากัน โดดโดด
มันจะยิงตอนไหนวะ เอาเลเซอร์
ไม่ไม่ไม่ ไอ้เหี้ย มันยิงตอน
เมื่อกี้โดนเลเซอร์
เราโดนอ่ะเออ น่ะ
ไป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 
อันนี้มันน่าจะต้องหมุนวะพี่
ไป เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ไปพี่ ผิดทางพี่นั้นอ่ะ
ทางเหรอให้โดดก่อนนะให้โดดก่อน
ผมโดดไม่ได้ผมโดดไม่ได้
Two thousand years later.
โอ้โห
อ๋อ
อ่าเราเราเราได้แล้วเราไปกันแล้วน่าน่าน่าจะไหวอยู่ สามสองไป
โดด
จบเลยทุกคนจบเลย
พร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดดข้ามแล้ว
เอาแล้วโอเค
ทิศขวานะ โดด อุ้ย
เออ
โอเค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  ปุ๊บโอ้โหหนึ่งใจสามคน รอบนี้นะ เห็นนะ พร้อมไหม โดด โดนติดเสาโดดติดเสา
ตรงนี้นะ หนึ่ง
อ่ะ
ไป
ไป โอเค
ไม่ยากไหวเนี่ย
ช้าๆพี่ช้าๆเฮ้ยเอ้โอ้ไม้มันลื่นอ่ะอย่าเพิ่งไปดิ
ช้าๆเลย
ไม้ไม่ลื่น โอเค
โดด
one two three
ตรงเนี้ยไม้มันโค้งขวาไง
อันนี้แหละอันนี้แหละโอ้ยลืมลืมลืม
ไม้มันโค้งขวาต้องโดดไปทีละคนแล้วให้คนหนึ่งดึงอ่ะ
อ่ะ
ไปไปกับคนหนึ่งอ่ะ
ใครโดดไปเขียวเขียวโดดเลย อืม
โอเคแล้วก็ทันนะไอ้ไอ้แล้วก็คนตรงกลางอะโดด
กูโดนดึง อ่ะผมใช่ไหมโอเคไป
ใช่
อึ๊บ อ่า
ปึ๊บ
มาพี่
ปึ๊บโอเคไป
โอเค โอเคอุ้ยเหี้ยโคตรน่าหวาดเสียว
นี่ไม้ลื่นชัดอะ
โอ้โห
ไม้ลื่นจริง
อันนี้ต้องพร้อมๆกันเพราะไม่งั้นมันดึงแน่หนึ่ง สองสามไป โอ้โห
โอ้ยตรงตรงตรง อุ้ย
ของอียิปต์มั้งเห็นเนี่ยว่ะ
เนี่ย แฮกเกอร์วะน่ะ
ไป ไป
ไป
หนึ่งสองสามไป
พร้อมไหม
เห็นเพื่อนโดดต้องโดดตามเลยไป ไป
ไป
ฮึบ
ปึ๊บ อึ๊บโอเค
ไป
ไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุด
หนึ่งสองไป
อย่าหยุดนะ
รัวๆนะอย่าหยุดนะ
อย่าหยุด
ไม่หยุด
อย่าหยุดนะอย่าหยุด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 
รัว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 อย่าหยุดอย่าหยุด โอเคโอเคโอเค
อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่
อันนี้มันคือเซฟใช่ไหม
นี่คือเทป แน่เลย checkpoint เราอ่ะถ้ามีจุดเนี่ย
นั่นใช่ไหม ผมดูข้างบนปั๊บโอ้โห
ลองไปดูตอนหมุนๆนี้มันมีจุดๆนั้นอันนั้นอันนั้นไหม น่าจะมีแท่งๆแหละมองไม่เห็นแล้ว
เราไม่รู้นะไป เฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์ว่ะ
เออที่แม่งคิดเหมือนกัน
เอ็กคาลิเบอร์ เฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์ใหญ่ ขวาก่อนนะหนึ่งสองสาม
เอ็นแน่
โอเค
หนึ่งไป
อันนี้ยังโดดโดดยาวเลย อันนี้มันยังแบบ
ไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุด
แผ่นใหญ่โอ้ย
อันนี้อะไร
โอเค
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรวะ ไม่มีอะไร
เอาอะไรกันได้แก่
เราว่า
ผู้ชม
ให้ไม้นี่อีกแล้ว
ไปอยู่เตียงนี้ดีกว่า
โอ้
ไม้นี่มันลื่นอันตราย มองดูข้างล่างเนี่ย
เป็นกูเนี่ยกู
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นอนคาน
ฮึบ
กันแล้วเนี่ยโอ้ยพี่
เรียบร้อย
อ่ะ
อืม อืม
Tomorrow for sure.
ถ้ากูเป็นตัวละครในนี้นะเนี่ยกูจะเดินลูดไม้ไปเลยนะ
ออกขวาไว้นะ อันนี้ต้องออก ออกซ้ายถูกป่ะแต่ที่ออกขวา
ออกซ้ายออกซ้ายอ่ะ เป็นลื่น
อย่าเล่นกูดิ
<laughs>
ผมไม่ได้เร่งที่ซะหน่อย
ผมยัง ไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมไอ้ที่ เดี๋ยวเนี่ยมันกดดันกู
<laughs>
โหโคตรไกลช้าๆนะทุกคน
โอ้ยเกมเกมเกมมันกระตุกเฉยเลย
เฮ้ย
อย่านะ
คืออะไร
ช้าๆนะ จะถึงแล้วนะ จะถึงแล้ว
เกมมันกระตุกเฉยเลยวะ
เฮ้ยเมาส์กู ไอ้เหี้ยตัวแม่งบัง
เฮ้ยกด โอ้ยพี่
โอ้ save โอ้ยเนี่ย
ถ้าเกมมันกระตุกว่ะ
save แล้ว
ทำไมมันมันแหลกจังวะ
ไงต่อหรือยังไง
ต่อเลยพี่
ไป
ต่อไหม
ไปเลย
ไป
อยู่ที่พวกแกอ่ะฉันยังไงก็ได้ละ ฮึบ ฮึบ มันมีอากาศหายใจวันเนี้ยฮึบ ฮึบ
เอา
ตั้งพันอีกเยอะใครมันนำ
ดำยาวเลย เชื่อพี่ ผมว่า
นี่ไง
อุ้ยจริงว่ะ
ลง
โอ้
นี่ไงทางตัน
เดี๋ยวพี่ผมติดเอา
ก้าว
ขึ้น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 เลยโอเค
คือทางไหนวะ ทางนี้เหรอ
อ่า ขึ้น
เออมีทางไป ฮึบ
ซ้ายผ่านตลอดซ้ายผ่านซ้ายผ่านตลอด
ขึ้นเหรอ
ขึ้น ไอเอออันนี้มีขึ้น
นี่ไงอ๋อนี่นี่
โอ
อ่ะ
้
เอาไหนวะเนี่ย อ่ะ
เฮ้ย
ตันอ่ะ
อันนี้
ซ้ายเออซ้ายผ่านตลอดด้วยว่ะ
เฮ้ย ตัน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาข้างบน
มันอยู่ไหน
ดูบนดูบนบน
บนนี้บนนี้บนนี้
แล้วมันติดอะไรวะเนี่ย
เจอแล้ว
โอเค
ทางออกเอาทั้งงงเลยนะ
ถ้าตกนรกไม่ต้องเอาเพื่อนมานะ
ไปอยู่คนเดียวดีกว่าอย่าเอาเพื่อนไปเลย
<laughs>
อะไรอะไรอะ save เหรอ
ทำไม
checkpoint
โอ้พี่
อ๋อ
มันชี้มา
checkpoint นี่คือเป็นด่านเนาะคือมุดเวลาเรากลับมาเล่นอ่ะมันจะเกิดตรงนี้เลย
อ๋อ โอเค
เอาละครับก็ถึง checkpoint แล้วนะครับผม part ที่หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม part ต่อไปก็ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงว่าพวกผมจะขึ้นไปบนสวรรค์ได้ไหม ไว้เจอกันครับ